สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 ใครเข้ามาแล้ว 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 ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะทุกคนจ๋า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เจ้อั้มหน่อยเร็ว ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดี 73 คนค่ะ ใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยนะคะ ใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวย ใครไม่มีกลุ่มหวยแชร์ลงหน้าเฟซนะคะ ใครไม่มีกลุ่มหวยแชร์ลงหน้าเฟซเนาะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย อย่าลืมนะคะ กดแชร์ด้วยจ้ะนะคะ สวัสดี 118 คนค่ะ สวัสดี 118 คน สวัสดี 118 คนจ้า ไหนใครรอแนวทางรัฐบาลบ้างคะ ใครรอแนวทางรัฐบาลบ้าง ใครรอแนวทางรัฐบาล ใครรอแนวทางรัฐบาล กดแชร์ด่วนๆเลย กดแชร์ด่วนๆเลยจ้า สวัสดี 178 คน สวัสดีแม่อู่ค่ะ สวัสดีแม่อู่ แม่อู่นี่เป็นแฟนตัวยงของเจ้อ้ำเลยนะคะ แม่อู่นี่เป็นแฟนตัวยงของเจ้อ้ำเลยนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนนะคะ ขอคนดู 500 คนถึง 1,000 คนนะคะวันนี้ขอคนดู 500 คนถึง 1,000 คน ในระหว่างรอเพื่อนทุกคนจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้เจ้อ้ำหน่อยแล้ว ใครแชร์แล้วขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ จงประทานพรประทานโชคลาภให้กับทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนี้นะ ขอให้ทุกคนรวย ขอให้ทุกคนถูกหวยนะคะ เดี๋ยวจ้าจะเอาอะไรมาให้ดูนะ จะเอาอะไรมาให้ดูนะคะ รอแป๊บหนึ่ง นี่เลย ทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะจ้า วันนี้จ้ามพาน้องพารวยมาด้วยนะคะวันนี้จ้ามจะพาน้องพารวย มาอยู่ข้างๆนะคะ มาอยู่ข้างๆนะคะเห็นไหม คนเห็นไหมเอ่ย นี่จ้ะ นี่นะคะ วันนี้จ้ามมาไลฟ์สดกับน้องพารวยนะคะทุกคนจ๋าวันนี้จ้ามจะไลฟ์สดกับน้องพารวยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ามขอไว้บนนี้ดีกว่า ทุกคนเห็นไหม วันนี้นะคะจ้ำจะไลฟ์สดกับน้องพารวยเนาะให้น้องพารวยกวักคนเข้ามาเยอะๆนะคะกวักคนเข้ามาเยอะๆเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้จ้ำมีแนวทางหวยรัฐบาลนะคะแนวทางรัฐบาลแนวทางฮานอยนะคะทั้งสายด่วนด้วยนะคะวันนี้แจกแบบสุดขีดเลยทุกคนวันนี้แจกแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างนะคะวันนี้คือแบบให้หมดเลยนะวันนี้ให้ทั้งแนวทางรัฐบาลให้ทั้งแนวทางฮานอยทุกคนจะบอกเลยว่า เลิศวันนี้เลิศจริงๆน้องพารวยน่าอิ่มมากขอบคุณค่ะแม่อูขอบคุณมากเลยนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนจ้ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์จ้ามด้วยนะคะ เนี่ยทุกคนเลขกับจ้ามคิดคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะคิดคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหวยรัฐบาลทั้งหวยฮานอยนะคะคิดคำนวณมาหมดแล้วนะสวัสดี310คนเดี๋ยวจ้ามขอแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองก่อนนะคะตอนนี้ขอแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองก่อนนะคะในระหว่างรอคนดูนะในระหว่างที่รอคนดูจ้ามขอแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองก่อน
การงานสร้างนะคะวันนี้คือแบบให้หมดเลยนะวันนี้ให้ทั้งแนวทางรัฐบาลให้ทั้งแนวทางฮานอยทุกคนจะบอกเลยว่า ทุกคนเดี๋ยวจ้ำขอแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองก่อนนะคะตอนนี้ขอแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองก่อนนะคะในระหว่างรอคนดูนะ
เห็นน้องพารวยด้วยค่ะใช่ค่ะน้องพารวยอยู่ด้านบนนะคะน้องพารวยอยู่ด้านบนเนาะนะคะวันนี้จ้ำพาน้องพารวยมาไลฟ์สดด้วยนะคะ
แชร์ลงหน้าเฟซตัวเอง
เร็วๆทุกคนจ๋าเร็วๆเร็วๆขอคนละ1แชร์แล้วกดหน้าโกรธมานะคะใครจะแคปตารางฮานอยขอคนละ1แชร์แล้วกดหน้าโกรธมาเจ๊กลับมาแล้วนะคะมาแล้วค่ะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะกลับมาถึงห้องแล้วนะคะทุกคนจ๋ากลับมาถึงห้องแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะตารางฮานอยอยู่ในมือจ้ำแล้วตารางหวยฮานอยอยู่ในมือจ้ำแล้วทุกคนอยู่ในมือจ้ำแล้วนะคะ หรือจะให้ นี่เลย นี่ทุกคนอยู่ในนี้แล้ว นะคะตารางฮานอยอยู่ในนี้แล้วขอคนดูถึง500คนขอคนดูให้ถึง500คนก่อนเดี๋ยวจ้ำจะให้ทุกคนแคปเลยขอคนดูถึง500คนนะตรงนี้จ้ำจะให้ทุกคนแคปนะคะใครจะพร้อมจะแคปแล้วขอคนดู500คนนะตรงนี้ใครพร้อมจะแคปแล้วขอคนดู500คนนะตรงนี้ค่ะทุกคนจ๋าขอคนดู500คนนะตรงนี้ใครอยากจะแคปแล้วใครอยากจะแคปแล้วขอคนดู500คนถึงไหมเอ่ยถึงไหมต้องถึงสิทุกคนจ๋าตอนนี้ก็300กว่า10คน400คนแล้วตอนนี้ก็400คนแล้วตารางฮานอยตารางฮานอยใกล้จะให้แคปแล้วขอคนดู500คนขอคนดู500คนตารางฮานอยจะให้แคปแล้วนะคะทุกคนจ๋าตารางฮานอยจะให้แคปแล้วนะคะ ฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนจ๋าฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะในระหว่างรอเพื่อนให้ถึง500คนนะคะฝากอีกครั้งหนึ่งระหว่างรอเพื่อนให้ถึง500คนในระหว่างรอเพื่อนให้ถึง500คนพร้อมกันหรือยังคะทุกคนพร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยัง ทุกคน วันนี้ตารางหวยจ้ำนะคะตารางหวยจ้ำนะคะจะเด่น1และ8นะคะทุกคนเห็นเลขชัดไหมเอ่ยจ้ำกลัวไม่ชัดจังเลยอะทุกคนเห็นชัดไหม วันนี้ตารางหวยจ้ำจะเด่น1และ8นะคะสวัสดี490คนค่ะสวัสดี490คนอันนี้คือตารางฮานอยแล้วก็มาเลนะคะอันนี้คือตารางฮานอยแล้วก็มาเลนะคะทุกคนจ๋าใครแคปเสร็จแล้วใครแคปเสร็จแล้วใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณนะคะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณให้จ้ามหน่อยเร็ว ทุกคนกล้องไม่ชัดเหรอ ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณให้จ้ามหน่อยค่ะ ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณให้จ้ามหน่อยเร็ว ทุกคนกล้องไม่ชัดหรอ ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะคะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมาค่ะ ทุกคนอันนี้คือตารางฮานอยนะคะ จะให้ทุกคน
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่องสมาคมดูหวย
สมุดดีกว่านะคะ ทุกคนก่อนจะแคปหวยตารางนะคะก่อนจะแคปหวยตารางรัฐบาลนะคะทุกคนจ๋าจ้ำขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะ รัฐบาลงวดนี้รัฐบาลงวดนี้ทุกคนจ๋าเจ้อ้ำจะเด่น4และ6นะคะรัฐบาลงวดนี้ตารางหวยจ้ำจะเด่น4และ6นะ ทุกคนจ๋าตารางหวยรัฐบาลจ้ำงวดนี้นะคะจะเด่น4และ6นะคะใครเห็นแล้วใครเห็นแล้วใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะคะใครเห็นตารางหวยจ้ำแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะคะทุกคนจ๋าตารางฮานอยงวดตารางรัฐบาลงวดนี้นะคะตารางรัฐบาลงวดนี้จ้ำจะเด่น4และ6นะคะตารางรัฐบาลงวดนี้ของจ้ำจะเด่น4และ6นะคะทุกคนจ๋าใครแคปเสร็จแล้วใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะคะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมาให้จ้ำด้วยใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมาให้จ้ำด้วยนะคะทุกคน ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะคะตารางฮาน รัฐบาลจ้ำนะคะตารางรัฐบาลจ้ำนะคะจะเด่น4และ6นะรัฐบาลเจ้อ้ำงวดนี้วันที่16นะคะจะเด่น4และ6นะตัวที่เจ้อ้ำชอบนะคะจะขีด4ไว้นะตัวที่ชอบจะขีด4ไว้นะคะทุกคนจ๋าตัวที่ชอบจะขีด4ไว้นะคะส่วนตัวที่ไม่ได้ขีดสีถ้าใครเห็นแล้วชอบก็คือตามนะคะตัวที่ไม่ได้ขีดสีถ้าใครเห็นแล้วชอบก็คือตามนะถ้าใครไม่ชอบคือปล่อยผ่านนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยนะทุกคนจ๋าแจ้งบอกเลยว่าหวยมีเข้ามีหลุดนะคะหวยมีเข้ามีหลุดนะวันนี้ใครไม่ชอบเลขตารางที่เจ้อ้ำเขียนให้นะคะก็จับคู่เล่นเองได้นะใครไม่ชอบเลขตารางที่เจ้อ้ำเขียนให้ก็จับคู่เล่นเองได้นะคะทุกคนจ๋า นะคะ เลขตัวที่ขีดสีคือตัวที่ชอบนะคะเลขตัวที่ขีดสีคือตัวที่ชอบนะคะ46อันค่ะเจ้อ้ำอ้าว อันตรงไหนคะอันเพราะอะไรเอ่ยทุกคนจ๋าอันตรงไหนอันเพราะอะไรเมาส์มอยหน่อยเร็วเมาส์มอยหน่อย46ทำไมถึงอันคะ46ทำไมถึงอันคะไปตรงกับหวยสำนักไหนหรือเปล่าคะเจ้อ้ำยังไม่รู้เลย นะคะอันนี้คือเลขที่จ้ำคำนวณและคิดวิเคราะห์มานะคะอันนี้คือเลขที่เจ้อ้ำคำนวณและคิดวิเคราะห์มานะคะทุกคนจ๋าได้เลขนี้นะคะได้เลขนี้นะคะทุกคนจ๋า ที่จ้ำจับคู่ได้คือได้ประมาณนี้นะคะที่จ้ำจับคู่มาคือได้ประมาณนี้เนาะถ้า46อันเราก็ซื้อ47ไปสิ เนาะไม่แน่นะคะไม่แน่นะคะ45ก็ได้45 47ก็ได้นะคะทุกคนจ๋านะถ้า46อันก็ซื้อ45 47ได้นะคะเนาะ ลองดูนะคะทุกคนจ๋าลองดูนะคะหวยมีเข้ามีหลุดนะคะจ้ำอยากให้ทุกคนเล่นหวยอย่างมีสตินะคะอยากให้ทุกคนเล่นหวยอย่างมีสติเนาะใครที่เป็นสายวิ่งสายรูดนะคะบอกเลยว่าเจ้อ้ำฟัน4และ6นะคะสำหรับหวยรัฐบาลนะสำหรับหวยรัฐบาลในงวดนี้จ้ำฟัน4และ6นะคะใครเป็นสายวิ่งสายรูดก็เอาไปเล่นได้นะคะหรือใครชอบตัวที่จ้ำขีดสีให้ตัวที่จ้ำเน้นให้ก็เอาตัวนั้นไปซื้อนะคะใครไม่ชอบคือปล่อยผ่านนะคะผิดถูกไม่ว่ากันนะผิดถูกไม่ว่ากันนะคะแนวทางนี้จ้ำเอามาแบ่งปันให้ฟรีๆนะคะแนวทางนี้เอามาแบ่งปันให้ทุกคนฟรีๆเลยนะ อ๋อ46ตรงกับเลขเพชรกล้า465 4656อันหมดเลยตรงกับเลขเพชรกล้านั่นสิทำไมอั้นคะงงๆใช่จ้ำไม่รู้นะคะว่าหวยจ้ำไปตรงกับเพชรกล้านะคะจ้ำไม่รู้จริงๆนะคะทุกคนจ๋าจ้ำไม่รู้จริงๆนะคะว่าตารางหวยจ้ำไปตรงกับเพชรกล้านะคะ ก็ถ้าอั้นก็ไม่เป็นไรทุกคนจ๋าถ้าอั้นก็เราก็ไม่ต้องซื้อนะเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะถ้ามันตรงหรือว่ามันอั้นเราก็ไม่ต้องซื้อเราเลือกตัวที่เราชอบดีกว่านะคะเลือกตัวที่เราชอบดีกว่านะ ใช่คิดเหมือนหนูเลย45 47ก็ได้ค่ะตารางเจก็มีใช่ค่ะนะคะถ้าตัวไหนมันอั้นเราก็ตัดไปนะคะทุกคนจ๋าถ้าตัวไหนมันอั้นเราก็ตัดไปหรือว่าตัวอั้นถ้าได้ราคาสูงอยู่เราก็เล่นนะแต่ถ้าอั้นแล้วจ่ายครึ่งก็ไม่ต้องเล่นนะคะถ้าอั้นแล้วจ่ายครึ่งก็ไม่ต้องเล่นนะเพราะว่ามันได้น้อยนะคะมันจะไม่คุ้มกันเนาะนะคะมันจะไม่คุ้มกันนะคะถ้ามันอั้นเราก็ไม่ต้องซื้อนะ หรือถ้าเราอยากจะซื้อเราก็หาซื้อที่ที่เขาจ่ายได้เยอะๆหน่อยนะคะหาซื้อที่เขาจ่ายได้เยอะๆหน่อยเนาะนะคะกันไว้นะคะทุกคนจ๋ากันไว้นะคะเพราะว่าไม่แน่นะทุกคนจ๋าโควิด -19 เนี่ย เจ้อ้ำกลัว19ตรงเลยทุกคนจ๋ารู้ไหมว่าจ้ำกลัวอะไรจ้ำกลัว19นะคะเห็นไหมจ้ำเขียนไว้ว่าตัวกันตายนะคะอาจจะมาเบิ้ลก็ได้นะคะเพราะเบิ้ลไม่มานานแล้วนะอาจจะมา 4 4 6 6 5 5 หรือ19ก็ได้นะคะทุกคนจ๋านะคะจ้ำก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมาตัวไหนนะ แต่ตอนนี้ทุกคนจ๋าโควิดเนี่ย <laughs> โควิดนี่คือดังมากนะคะโควิด1